ก้าวแรก มักมาพร้อมความไม่มั่นใจ ในมืออาจเต็มไปด้วยแผน ทั้งที่หัวใจยังเต็มไปด้วยคำถาม พร้อมหรือยังที่จะวาดฝันในแบบของคุณ ที่กรมส่งเสริมอุตสาหกรรมไม่เพียงให้คำปรึกษา แต่พร้อมดูแลตั้งแต่ก้าวแรก จนถึงวันที่ธุรกิจของคุณเติบโต ที่นี่คุณจะได้พบกับเพื่อนร่วมทางที่พร้อมรับฟัง
ก้าวแรกมาจากความไม่รู้ ความไม่รู้นี่แหละครับ มันทำให้เรารู้
เรามาทำธุรกิจนี้ต่อยอดจากรุ่นคุณพ่อ เราก็พยายามปลูกปั้นกันอยู่ในครอบครัวทางดีพร้อมนะครับ ก็เข้ามาช่วยเหลือมาดูแล
ได้รับคำแนะนำจากคุณพ่อว่าให้ลองไปติดต่อดีพร้อมดู คุณพ่อเองก็เข้าไปดีพร้อมตั้งแต่ตอนเริ่มธุรกิจได้ไม่กี่ปี แกพูดอยู่หนึ่งคำว่าตอนที่แกเข้าไปเรียนแกเหมือนเอาน้ำออกจากแก้วให้หมดเลย
เพราะทุกความสำเร็จเริ่มจากความเข้าใจ ไม่ว่าธุรกิจของคุณจะเป็นแบบไหน ที่ดีพร้อม พร้อมให้ความรู้ ให้คำแนะนำด้านการจัดการธุรกิจ ช่วยพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้ตรงกับความต้องการของตลาด และต่อยอดให้มีมูลค่าสูงขึ้น เพิ่มประสิทธิภาพด้วยเทคโนโลยีและนวัตกรรม ช่วยออกแบบคลังสินค้า ระบบการขนส่ง ให้เงินทุนในการดำเนินธุรกิจ
คือโครงการของดีพร้อมเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งของการได้ทำความเข้าใจได้รู้อะไรมากขึ้น
ดีพร้อมมี partner ที่เป็นวิทยากรมีทั้งอาจารย์ต่างๆที่เข้ามาช่วยเราพอเราได้ไปปรึกษาครับแล้วได้เอากลับมาปรับใช้ปรากฏว่าเราสามารถเอามาต่อยอดธุรกิจได้ในหลายๆด้านเลยครับ
นำเราเข้าสู่กระบวนการอบรม ทั้งเรื่องของการจัดตั้งธุรกิจ การขออนุญาตเป็นโรงงานอุตสาหกรรม เป็นการยกระดับโรงงานผลิตภัณฑ์ แล้วก็พัฒนาบรรจุภัณฑ์ พัฒนาเรื่องของโรงเรือน กระบวนการผลิตยาวไปถึงกระบวนการขาย ทำให้ทุกอย่างเชื่อมโยงไปพร้อมๆกันทั้งหมดเลยครับ
จากแผนบนกระดาษสู่ธุรกิจที่จับต้องได้ ทุกขั้นตอนรวมสร้างจนลงตัว เพราะคำปรึกษาที่ดี
ทำให้เรามั่นใจในการทำธุรกิจเต็มความสามารถ
สิ่งสำคัญคือเราเข้าอบรมในแต่ละโครงการเราควรหยิบสิ่งที่ดีที่มันเอามาใช้ต่อได้กับเราจริงๆความรู้ที่ทางดีพร้อมให้มาทำให้เราสามารถเติบโตเป็นธุรกิจที่ยั่งยืน ยี่สิบ กว่าปีได้จนถึงทุกวันนี้
โครงการที่มาช่วยเนี่ยมันดีนะทำให้ทั้งเราเองทั้งโครงการเนี่ยก็เอื้อประโยชน์ไปพร้อมๆกัน
ไม่ว่าฝันของคุณจะใหญ่แค่ไหน เราพร้อมเคียงข้าง You Ready? We Ready! กรมส่งเสริมอุตสาหกรรม พร้อมเคียงข้างและพัฒนาผู้ประกอบการไทยให้เติบโตอย่างดีพร้อม